มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรี จัดการเรียนการสอนเชื่อมโยงกับประเทศอาเซียนให้นักเรียนนักศึกษา มีความรู้ด้านภาษาแลกเปลี่ยนกับประเทศอาเซียน เพิ่มศักยภาพแก่ผู้เรียนติดตามได้จากรายงานค่ะ
การจัดการเรียนการสอนนะคะที่เกี่ยวข้องสอดคล้องกับอาเซียนนะคะก็ส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะโดยเราเนี่ยมีสาขาวิชานะคะที่เปิดสอนเกี่ยวกับภาษาในอาเซียนนะคะรวมทั้งภาษาไทยด้วยนะคะก็จะมีพวกภาษาไทยนะคะภาษาอังกฤษนะซึ่งเป็นภาษากลางที่ใช้ในการสื่อสารในอาเซียนนะคะมีภาษาจีนนะคะแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะคะซึ่งทั้งสี่สาขาเนี่ยนะคะก็ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็มีอัตราการได้งานทำเนี่ยในระดับสูงนะคะนอกจากทางด้านภาษานะคะก็ยังมีในเรื่องของอาเซียนวัฒนธรรมอาเซียนนะคะซึ่งจะมีอยู่ในรายวิชาของสาขาวิชาสังคมนะคะสังคมเนี่ยก็จะมีสอนในรายวิชาอาเซียนนะคะแล้วก็ถ้าเป็นวิชาเรียกว่าเป็นวิชาการศึกษาทั่วไปหรือว่า เจน เอ็ด ซึ่งนักศึกษาทุกคนเนี่ยจะต้องเรียนนะคะก็จะอยู่ในรายวิชาเป็นเหมือนพลเมืองไทยในสังคมพลวัตซึ่งก็จะมีการสอดแทรกนะคะในเรื่องของอาเซียนเข้าไปนะคะแล้วก็นอกจากนะคะกิจกรรมส่วนหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมเรียกว่าเป็นส่วนกลางนะคะซึ่งทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมอบให้ทางศูนย์ภาษานะคะเป็นผู้รับผิดชอบนะซึ่งกิจกรรมที่ทำเนี่ยจะมีทั้งการแลกเปลี่ยนนักศึกษานะคะโดยกิจกรรมที่แลกเปลี่ยนก็คือเราจะส่งนักศึกษาเนี่ยไปฝึกประสบการณ์นะคะทั้งฝึกประสบการณ์สอนแล้วก็ฝึกทักษะอาชีพที่ต่างประเทศในอาเซียนนะคะที่เราไปกันจำนวนมากก็จะมีที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะประเทศมาเลเซียประเทศไต้หวันนะคะแล้วก็มีฟิลิปปินส์ที่ที่ไปกันค่อนข้างมากนะคะแล้วก็จะมีประเทศอื่นบ้างนะคะแล้วก็นอกจากนี้เราก็ยังส่งอาจารย์ของเราเนี่ยไปแลกเปลี่ยนไปนิเทศนักศึกษาที่ต่างประเทศด้วยนะคะเพื่อที่จะให้อาจารย์เนี่ยก็ได้มีประสบการณ์จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะนี่ก็ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนด้านวิชาการนะคะนอกเหนือจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะก็จะมีเรื่องของการแลกเปลี่ยนนักศึกษาแล้วก็อาจารย์นะคะในต่างประเทศนะคะโดยทางมหาวิทยาลัยเรานะคะก็ส่งนักศึกษาของเราเนี่ยไปฝึกประสบการณ์สอนนะคะแล้วก็ประสบการณ์วิชาชีพในต่างประเทศนะคะอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็นอกจากนี้เราก็ยังส่งอาจารย์ของเราเนี่ยไปแลกเปลี่ยนกับอาจารย์ในมหาวิทยาลัยที่เราส่งนักศึกษาไปแลกเปลี่ยนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราทำในต่างประเทศ นอกจากในเรื่องของการแลกเปลี่ยนประสบการณ์สอนแล้วก็วิชาชีพนะคะเรายังมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะเราส่งนักศึกษาและอาจารย์ของเราเนี่ยไปแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่ต่างประเทศนะคะอย่างปีนี้ปีล่าสุดในช่วงเดือนธันวานะคะเราก็ส่งนักศึกษาของเรานะคะไปแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในงานวันวันพ่อแห่งชาติที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะและทุกปีเราก็จะมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนทั้งในและต่างประเทศนะคะในส่วนของในประเทศนะคะเราก็จัดที่มหาวิทยาลัยของเรา เรามีเทศกาลนานาชาติซึ่งเราจัดต่อเนื่องทุกปีตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดโอกาสเปิดเวทีให้นักศึกษาของเราเนี่ยค่ะได้แสดงออกในเรื่องของกิจกรรมนานาชาตินะคะแล้วก็ยังเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะกิจกรรมต่างๆให้นักเรียนแล้วก็คุณครูที่เขาอยู่ในพื้นที่บริการของมหาวิทยาลัยของเรานะคะซึ่งจะมีสามจังหวัดที่เราดูแลนะคะก็คือจังหวัดลพบุรีสิงห์บุรีและก็สระบุรีก็จะจัดกิจกรรมให้นักเรียนด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะเรายังจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนทางวิชาการและวัฒนธรรมระดับนานาชาติร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้งสามสิบแปดแห่งแล้วก็มหาวิทยาลัยต่างประเทศทั้งในอาเซียนและก็ประเทศอื่นๆนะคะที่เราได้เซ็น เอ็ม โอ ยู ด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เราก็จัดทุกปีนะคะปกติเราจะจัดในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะคะซึ่งก็เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมนานาชาติและก็วัฒนธรรมไทยให้เผยแพร่ไปทั่วโลกค่ะ